เริ่มนะคะ ไม่ต้องไม่ใช่หรอ โอเคพี่ไดเข้าเรื่องเลย พี่ไดค่ะพูดถึงโควิดสายพันธุ์ใหม่นิดนึงค่ะพี่ได ในฐานะที่เราช่วยเหลือคนมาเยอะนะคุณแม่เรามีความกังวลอะไรมากน้อยแค่ไหนคะ
โอ้ ปกติจะตอบคำถามแต่วงการบันเทิงค่ะ วันนี้เป็นด้านสาธารณสุข ก็จริงๆล่าสุดวันนี้ก็เพิ่งแจ้งว่ามีเข้ามาอีกสองรายใช่ไหมคะ คือจริงๆต้องแจ้งกับทุกคนแบบนี้นะคะว่าที่ผ่านมาค่ะ ที่ที่เคสที่เรารับมาเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยเจอรายที่ติดซ้ำ คือเป็นแล้วเป็นอีกนะคะ แล้วก็ถ้าจากการอ่านข้อมูล เท่าที่ รวบรวมมาตลอดเจ็ดวันที่ผ่านมาค่ะ ก็ก็ต้องยอมรับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรายังไม่มีข้อมูล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ชัดในการที่จะบอกว่าตกลงอ่ะไอ้เจ้าตัวโอมิครอนเนี่ยมันมันเป็นยังไงกันแน่ เพราะว่าต้องบอกว่าในแต่ละภูมิภาคแต่ละประเทศอะค่ะ ปัจจัยต่างๆมันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ปริมาณของประชากรที่ทำการฉีดวัคซีนแล้วหรือ ยี่ห้อของวัคซีนก็ไม่เหมือนกัน แล้วก็ยังมีปัจจัยอย่างอื่นอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะนำข้อมูลจากประเทศนี้เอามาเหมารวมได้ว่า ประเทศเราก็จะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะในความรู้สึกความเห็นส่วนตัวนะคะ
อืม
ก็คือว่า สมมติว่าเป็นบ้านเราแล้วเรามีลูกอะค่ะ เราก็ต้อง ปกป้องลูกเราให้ปลอดภัยที่สุดเอาไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในส่วนตัวพี่พี่ไดเองคือถ้ามันมันมาในฐานะที่เราช่วยคนมาเยอะขนาดพี่ไดเราต้องรอดอีกมันยังจะมีอยู่ไหม
ทุกวันนี้จริงๆศูนย์พักคอยของเราต้องรอดก็ยังคงมีอยู่นะคะเพราะว่า
ค่ะ
ถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยหน่วยงานต่างๆจะสามารถรับมือกับตัวเลขผู้ป่วยที่ตอนนี้ลดลงเยอะมากนะคะ อันนี้ต้องยอมรับว่ามาตรการต่างๆเนี่ยดีมาก เพราะว่ารับมือได้ดีมาก แต่ก็ยังคงมีอีก บางส่วนที่เป็นต่างด้าวที่ไม่มีสิทธิ์จริงๆ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ไร้สัญชาติ หรือว่าตกสำรวจ
อืม
ตรงนี้เราก็ยังคงเปิดศูนย์อยู่เพื่อจะรองรับการช่วยเหลือค่ะ
อืมแต่ถ้าสมมติ
สำหรับเรา สำหรับเราคิดว่ามันแพร่ระบาดเร็วอย่างเงี้ยเรากลัวกังวลใจไหมครับว่ามันจะมีคนติดเยอะกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยที่ประเทศไทยของเราที่จะเกิดขึ้นนะสำหรับตัวพี่ไหนเองเขาทำงาน
อันนี้พูดตามสถานการณ์จริงจากที่รับเคสใน inbox นะคะ
ค่ะ
จริงๆเมื่อ สามวันก่อนหน้านี้ค่ะ สถานการณ์แบบเงียบกริบเลยนะคะ ใน inbox คือแบบไม่มีใครส่งอะไรมาเลย
เออ
แล้วเราก็คิดว่า เฮ้ย ชีวิตเราแบบกลับมาเป็นปกติได้แล้ว เราไปสปา เราไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ดีไหม แล้วก็เพิ่งจะสามวันนี้ค่ะ ที่เคสเริ่มกลับมา
อืม
แล้วเป็นการกลับมาที่ คือก่อนหน้านี้เราจะพบว่าการแพร่กระจายเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับว่าหนึ่งคนเป็นแล้วคนอื่นไม่เป็นใช่ไหมคะ แต่อันนี้มันจะเป็นเหมือนกับว่าพอไปทานข้าวด้วยกันน่ะ แล้วเป็นทั้งแก๊งอย่างเงี้ยค่ะ เวลามาก็คือแบบตัวยกแก๊งเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือแค่จากการเก็บข้อมูลใน inbox เท่านั้น เพราะฉะนั้นก็จริงๆอยากจะบอกทุกคนว่าอย่าเพิ่งนิ่งนอนใจไปอะค่ะ คือไม่ว่าไม่ว่า ใครจะบอกว่าเชื้อมันแบบเออแพร่น้อยลงหรือว่าความร้ายแรงรุนแรงของมันจะน้อยลงแต่ต้องบอกแบบนี้ว่าในกรณีที่คุณฉีดวัคซีนแล้วมันอาจจะสามารถป้องกันการอาการที่มันหนักได้แต่อย่าลืมว่าประชากรในประเทศไทยบ้านเรายังอยู่เยอะมากที่เป็นเด็ก แล้วคือเป็นกลุ่มเปราะบางที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะตรงนี้เองก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวลแล้วก็น่าเป็นห่วงเพราะว่าถ้าเด็กเล็กติด แล้วผู้ใหญ่ไม่ติด เราจะทำการแยกตัวยังไงเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนระมัดระวังแล้วก็ตั้งการ์ดให้สูงที่สุดอะค่ะ
ขออนุญาตถาม
ใน ในส่วนตัวพี่ไดเองพี่ไดเตรียมตัวรับมือกับอ่าครั้งนี้ยังไงบ้างพี่
นอนพักผ่อนมาเพียงพอแล้วค่ะ <laughs> เอิ่ม
เออ
คือพี่ไดยืนยันว่ายังไงเราก็ยังไม่ยังช่วยเหลือคนต่อเนาะไม่ปิดเพจไม่ปิดการช่วยเหลือพี่ได
เฮ้ยประมาณนี้
ถามใจนะว่าอยากปิดไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากพักผ่อนแล้วนะคะแต่ถ้าสมมติว่า
มันกลับมาอีก
ยังมีคนต้องการความช่วยเหลือแล้วเรายังช่วยเขาได้เราก็คงยืนยันยืนหยัดที่จะช่วยต่อค่ะ
อืม
แต่แต่ก็ต้องย้ำว่าจริงๆแล้วเนี่ยมาตรการต่างๆของทางภาครัฐตอนนี้ค่อนข้างที่จะครอบคลุมได้แล้วอะค่ะเพียงแต่ว่ามีบางเคสที่มันเป็นเร่งด่วนจริงๆที่เราเราอาจจะต้องยื่นมือเข้าไปช่วยค่ะ
ต้องขออนุญาตถามนะตอนนี้หลับหลับสนิทยังครับพี่
พี่ได
ก็ หลับสนิทขึ้นค่ะเพราะว่าต้องบอกว่า ความรุนแรงของสถานการณ์มันน้อยลงกว่าเดิมเยอะนะคะถ้าเราลองมองย้อนไปตั้งแต่ประมาณเดือน เดือนกรกฎาสิงหาค่ะช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่สถานการณ์ในประเทศไทยต้องบอกว่าคุมไม่อยู่จริงๆค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นช่วงพีคแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเยอะมากแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยก็ต้องก็ต้องยอมรับว่าอาการหนักหรือว่าอาการรุนแรงเนี่ยน้อยลงเยอะมากค่ะ
พี่ไดขออนุญาตถามถึงเรื่องที่ก่อนหน้านี้มันเหมือนมีคนแบบไดเรกมาขอซื้อชุดชั้นในอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตอนนี้คือยังยังมีอยู่ไหมพี่
เขาโดนจับแล้วใช่ไหม ได้ตามข่าวไหม
เขาไม่แค่มีไปมันมีแค่คนไปชี้ตัว
คนเดียวกัน
คนเดียวกันใช่ไหม
ไม่ใช่เหรอ
ซึ่งเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยเพราะมัวแต่รับเคสคนที่ส่งมาบอกคือจ้าจ้าบอกพี่พี่เขาจับของพี่ได้แล้วนะก็
อืม อ๋อ
คนเดียวกันค่ะคนเดียวกับของแตงโมด้วยค่ะคนเดียวกันหมดเลยค่ะ
อ่า
อันนี้เราได้ไปดูไปอะไร
ไม่ว่างดูเลยค่ะก็ก็
อืม
ไม่มาแจ้งอะไรมา
เขาก็มีเปลี่ยน ไอ ดี แล้วก็ส่งมาหาเรื่อยๆนะคะแต่เราก็แค่รู้สึกว่า
แต่พี่แต่ไม่ได้ไปแจ้งความใช่ไหมครับตอนนั้นที่โดน
เขาเขาเรียกให้ไปอยู่เหมือนกันว่าจะไปเหมือนเพิ่มสำนวนอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยไม่ยังไม่ว่างอะค่ะก็เลยมีความรู้สึกว่าจริงๆ
อ๋อแต่เรา
คือถ้าสมมติว่าเขาได้ ชดเขาเรียกนะชดใช้แล้วอะชดใช้ความผิดแล้วก็เราก็ปล่อยเขาไปอโหสิกรรมต่อกันดีกว่าค่ะโลกนี้มันยังมีเรื่องให้น่าเครียดอีกเยอะค่ะ
ได้ความผิดได้เออได้รับ ครับ
ยังไงอยู่ในคุกแล้วก็ครั้งหน้าออกมาไม่ต้องทำแล้วเนอะ
แต่ไม่มีลายใหม่ใช่ไหมพี่
ฮะ
ลายใหม่แบบว่าเกิดขึ้นเข้ามาแบบไดเรกหาอย่างเงี้ย
ยังเลยอ่ะเดี๋ยวมีเดี๋ยวจะแจ้งนะ
อ่า
<laughs> ยังไงทุกคนดูแลตัวเองดีๆด้วยนะคะสื่อมวลชนทุกคนอย่าลืม social distancing ด้วยนะคะ เป็นห่วงไม่อยากที่จะต้อนรับใครเข้ามาดูแลนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค โอเคค่ะขอบคุณพี่ไดค่ะ